เคนะครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับอยู่กับผมณโรจน์ หลิววัลศิลป์นะครับวันนี้ ผมเลือกเดินทางมายังบ้านสองชั้นนะครับตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ เรามาลองตกหมายธรรมชาติดูเมื่อกี้ ที่ไม่ได้ถ่ายก็คือเราได้ปลามาแล้วหนึ่งหางนะครับเป็นปลาขาวน้อยนะ ครับเป็นปลาขาวประมาณนี้ นะครับเลือกตกเป็นคันระยะ นะครับ 2.4 นะครับ เลือกเป็นตกครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ดูกันว่าวันนี้ตกปลาในหมายธรรมชาติเนี่ยจะเป็นยังไงจะได้ปลา พอได้ไหมหรือว่ายังไงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับตอนเช้าๆ ตอนนี้ผมมาถึงนี่ 7 โมงเช้านะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาตกดูนะครับว่า ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเนี่ยจะได้ปลาสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีปลาขึ้นนะที่นี่บอกก่อนนะครับว่าโซนบริเวณนะครับหลัง ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นสระนะครับที่มีพระใหญ่นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นวัวนะมีปลาขึ้นด้วยนะปลาใหญ่ขึ้น นะครับผมอยู่บริเวณหลังห้องน้ำนะเพราะว่าถ้าคุณจะตกชิงหลิวเนี่ยให้แนะนำว่าให้ตกบริเวณหลังห้องน้ำนะครับขยับมาฝั่งนี้นะถ้าไปนู้นเนี่ยผมดูแล้วไม่มีปลาขึ้นนะครับแนะนำว่าให้ตก ฝั่งนี้เข้ามาฝั่งนี้นะครับ จะมีปลานะครับฝั่งนู้นเนี่ยไม่มีปลาขึ้นเลยตรงนี้น้ำจะลึกอยู่ประมาณสัก เกือบ2 เมตรนะครับที่ผมตกเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นงาน ปลานิลเลยแหละนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นสีน้ำเงินงานตกปลานิลนะครับยังไม่ได้ประกอบอะไรเลยก็คือลองหย่อนหย่อนดู ไม่ได้อ่อยนะเป็นเหยื่อสีน้ำเงินผสมกลูเตนนะครับ ก็ลองดูนะครับว่ากินไหม จะมีปลาใหญ่ขึ้นไหม มาดูกันว่า วันนี้เป็นไงครับ มีปลาวนๆเข้ามากินนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีนักตกปลาแวะเวียนนะครับมาไม่ว่าจะเป็นหน้าดินหรือว่าชิงหลิวเนี่ยเขามาตกบ่อยพอสมควรนะมีอาการละ มีอาการนะ อาการค่อนข้างดีเลย นะครับไม่รู้ว่าใครมันตกนะตรงนี้ ขอมานั่งตกแล้วกันนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ก็ยังไม่ได้เป๊ะนะครับเพราะว่า เรามาถึงเราลองหย่อนๆดูปลามันเข้าเลยนะตอนนี้ ก็ บางทีเราก็ต้องขอบคุณสายยาวนะครับเพราะว่าสายยาวเนี่ยมีการมาถมยงถมเหยื่อไว้เนี่ยคนตกชิงหลิวก็จะได้ เปรียบนะครับเพราะว่าถ้าปลามันเข้าขอบเนี่ย ก็มีโอกาสเจอปลานะครับ ถ้าเป็นคันสั้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยผมจะชอบใส่เซฟนะเพราะว่า มันเคยลากหายเบ็ดเคยลากเบ็ดหายไปแล้วก็เลยแบบว่า เราก็เลยต้องจำสักนิดนึงนะครับ มีอาการนะถอน อาการดีมากเลย ผมมานั่งปุ๊บแล้วหย่อนไม้แรกมันตอกเลยนะ เนี่ยคืออานิสงส์ของหมายด้วย นะครับสองเนี่ยตะขอใหญ่ไปหน่อยหรือเปล่านะครับชินุเบอร์1นะที่ใช้ ใหญ่นะ อาจจะต้องลดลงนะครับเหลือประมาณ 0.5 พอแล้ว แต่มีอาการตลอดนะครับตรงนี้ นะครับใครแวะเวียนหรือว่าผ่านหรือว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมแนะนำว่าลองมาตกดูนะครับก็กินดีนะครับ มีอาการนะ จม โอ้โห นี่ นะครับ เป็นปลาขาวนะครับ หรือว่าปลาสร้อยขาวนั่นเอง ไป เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวที่ถาดวาง เอาถาดผสมเหยื่อก่อนนะครับไม่อยากวางอย่างนี้แล้ว ถามว่าตะขอใหญ่ไปไหมเบอร์1ผมก็ว่าใหญ่ไปนิดหนึ่ง นะครับน่าจะใช้อยู่ประมาณสัก 0.5 0.8 กำลังดี 0.8 กำลังดีนะครับอันนี้เบอร์1ใหญ่ไปนิดนึง ธรรมชาติที่นี่ดีมากเลยนะ รู้สึกว่าร่มเย็นมากนะครับ มา เรื่อยๆนะครับ ขาวน้อย สบายสบายเลยนะวันนี้สบายสบายเลยชิวๆเลยนะครับถ้าแบบนี้ปลาขาวแบบนี้ ตกสบายนะครับตกง่าย มีเม็ดปลาขึ้นด้วย ปลานิลหรือเปล่านะครับ อยู่ใกล้ๆเองนะเม็ด เหยื่อที่ผมใช้ตัวนี้ก็เป็นที่เราตกปลานิลกันนั่นแหละนะครับ สีน้ำเงินนะครับงานตกปลานิล แต่ผมเห็นเหมือนเม็ดปลานิลเข้านะ ด็อกเตอร์ ปลาหมอครับปลาหมอ นิน โอ้ นะครับปลานิลน้อย คือเหยื่อของเรามันออกแบบไว้ตกปลานิลอยู่แล้วปลานิลน้อยเข้า โอเคนะครับว่าได้เวลาส่งงานกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ หมายที่นี่นะครับ เราอยู่กันที่สระใหญ่นะครับ หลังนะครับ พระขาวนะครับ หลังพระใหญ่นะครับ ก็ได้ปลาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เลยเก็บกระชังก็เลยเอาใส่กระถุงนะครับ เอากลับบ้านนะครับ นี่ นะครับ ได้อยู่ประมาณสัก30กว่าตัวประมาณนี้แหละไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ ก็ประมาณสักโลหนึ่งนะครับ ก็น่าจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ กับหมายธรรมชาตินะครับ ก็อย่าไปหวังเยอะนะครับ การตกปลาในหมายธรรมชาติเนี่ย มันก็ได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ EP นี้ไม่มีปลาใหญ่เลยนะครับ เท่าที่ ลองดูนะครับน้าๆที่เขาเข้ามาตกนะครับ ก็ไม่ได้ปลาใหญ่ก็มีแต่ปลาขาวน้อยๆแบบนี้นะครับ ก็น่าจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม EP หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ